ส่วนบุคคลดีบุคคลที่เป็นคุณภาพเนี่ยต้องได้รับการยกย่องค่ะ อย่างมสวท จัดพิธีมอบโล่รางวัลเกียรติยศให้กับบุคคลคุณภาพแห่งปี สองพันยี่สิบสอง คุณปัญญานิรันดร์กุลค่ะ นี่เป็นบรรยากาศที่ห้องแกรนด์บอลรูมชั้น สี่ โรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวนชั่นถนนวิภาวดีรังสิตกรุงเทพ มูลนิธิสภาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือมสวท จัดงานประกาศเกียรติคุณและพิธีมอบโล่เกียรติยศแก่บุคคลคุณภาพแห่งปี สองพันยี่สิบสอง โดยมีพณท่านเกษมจันแก้วองคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบโล่ค่ะ ครั้งนี้เนี่ยทางมูลนิธิเห็นสมควรให้คุณปัญญานิรันดร์กุลได้รับการยกย่องและเชิดชูเกียรติเป็นบุคคลคุณภาพแห่งปีด้านสังคมค่ะ และมอบโล่รางวัลเกียรติยศโดยมีนายคณิตวัฒนประดิษฐ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานควบคุมภายในบริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชนเป็นตัวแทนรับรางวัลค่ะ คือการมอบโล่รางวัลครั้งนี้นะคะ เป็นการยกย่องบุคคลที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิตทั้งชีวิตส่วนตัวการทำงาน การทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมและประเทศชาติ สมควรเป็นแบบอย่างที่ดี เพื่อประกาศเชิดชูเกียรติยศแห่งความภาคภูมิใจค่ะ ซึ่งทางมูลนิธิจะนำรายชื่อผู้ได้รับรางวัลบุคคลคุณภาพแห่งปี สองพันยี่สิบสอง เข้าสู่ทำเนียบเกียรติยศเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีต่อไปค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยกับพี่ตาปัญญาของเรานะคะ
ค่ะ
อืม